สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามหน้าช่อง YouTube ของโค้ชปื้ดทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ ผมโค้ชปื้ดครับวันนี้ครับนำทัศนะดีๆแนวทางดีมาวิเคราะห์กันอีกนู่ครับเพื่อเป็นแนวทางให้กับพี่ๆเพื่อนๆครับได้ทำการ ดูนะครับเป็นข้อมูลครับเพื่อเพิ่มอรรถรสในการเชียร์ครับส่วนท่านใดครับสนใจจะได้ มากกว่านี้ครับ ตามเข้ามาครับ ตามเข้ามาในครอบครัวบ้านสีเขียวของโค้ชปื้ดครับทางเข้าตัวหน้าโปรไฟล์ครับหรือตรงคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ครับรวมไปถึงตรงหน้าปกคลิปครับ เอานิ้วจิ้มเข้าไปครับเข้าบ้านได้ฟรีครับเป็นสมาชิกชมรมได้ฟรีครับไม่มีเสียค่าใช้จ่ายใดๆแม้แต่บาทเดียวครับอย่าลืมนะครับก็เป็นแบบนั้นครับในกลุ่มไม่ว่าจะเป็น ตลาดสดสูงแรกไม่มาย้ำหลังครับผลงานค่อนข้างดีครับของทีมงานแอดมินครับค่ำคืนที่ผ่านมาครับก็เขียวปีครับบวกลบคูณหารโอ้โหกำไรเต็มๆครับสวยจัดเลยทีเดียวครับเป็นแบบนั้นนะครับก็เรียนเชิญนะครับโอเคครับวันนี้พาไปดูกันหนึ่งคู่ครับค่ำคืนของวันอังคารครับฟุตบอลที่แย่มากมายครับผมพาไปดูในรายการศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับรอบเพย์ออฟครับนัดแรกครับลูกคู่แรกเลยครับวันนี้ในคลิปนี้ครับพาไปดูในศึก เพย์ออฟของแชมเปี้ยนลีกนัดแรกครับในคู่การเล่นเปิดบ้านของลิวครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของสลาเวียปาครับ ก็เป็นแบบนั้นครับคู่นี้ครับ ลงเตะคิกออฟกันนาที2ครับไปดูผลงานแต่ละทีมกันบ้างครับ ผลงานแต่ละทีมจาก ผลงาน5เกมล่าสุดนะครับ ทั้งฝั่งของเจ้าบ้านครับอย่างลิวครับอยู่ทีมอันดับ3ครับจากลีกตอนนี้ครับมีผลงานค่อนข้างดีเลยทีเดียวครับชนะ3แพ้ไป2เกมครับนัดล่าสุดนั้นก็บุกไปเกมลีกครับบุกไปชนะแรงได้2-0ครับก็ถือว่าผลงานค่อนข้างดีครับขยับมาดูทางฝั่งของผู้มาเยือนครับ พวกเขาเองครับทางด้านของ สลาเวียปาครับผลงาน5เกมล่าสุดนั้นทำได้ดีมากๆครับสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นครับชนะคู่แข่งไป5เกมรวดเลยนะครับโดยนัดล่าสุดผลงานในลีกของพวกเขาครับลงเตะเมื่อวันที่7ที่ผ่านมาพวกเขาเปิดบ้านเอาชนะทางด้านของเทวิเช่ไป2-1นะครับก็เป็นแบบนั้นผลงานค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ ทั้ง2ทีมนะครับ ภาพรวม นะครับต้องพูดถึงครับภาพรวมเนี่ย ทางด้านของริวเองนะครับ ผลงานค่อนข้าง ถ้ามองกันนะครับในเกมหลังพวกเขาเองครับผลงานค่อนข้างที่จะ คงเส้นคงวาตลอดนะครับมีสะดุดไปแค่2ครั้งแค่นั้นเองครับถ้ามองไปถึงย้อนกลับไปอีกจำนวน10เกมหลังสุดนั้นนะครับสะดุดเป็นแค่2เกมครับบุกไปแพ้เวิร์กบวกแล้วก็ นะครับและ บุกไปแพ้เฟเนเบเช่ครับยูฟ่าในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับในวันนั้นพวกเขาก็โดนใบแดงนะครับนอกนั้นก็เก็บชัยมาได้ค่อนข้างดีครับแพ้ยากครับเป็นทีมที่ค่อนข้างแข็งแกร่งเลยทีเดียวนะครับ ส่วนทางฝั่งของสลาเวียปาร์ค ผลงานช่วงหลังๆนะครับก็ต้องบอกว่าพวกเขาเองครับ ทำได้ดีครับต้องบอกว่าทำได้ดีมากๆเลยด้วยครับต้องใช้คำแบบนี้ว่าจาก10เกมทุกหลังสุดเนี่ยถ้ามองภาพรวมจาก10เกมย้อนไปลึกอีก10เกมหลังสุดพวกเขาไม่แพ้กันเลยครับ นะครับพวกเขาไม่แพ้กันเลยทำได้แย่ที่สุดเป็นแค่เสมอกับสโลวาโคในลีกของตัวเองนะครับเมื่อเดือน7ที่ผ่านมานอกนั้นชนะรวดนะครับ ชนะรวดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเกมเหย้าเกมเยือนแบบนี้นะครับ ก็ค่อนข้างสวยจัดครับผลงานของด้านสโลวาปาครับวันนี้นะครับสื่อต่างประเทศครับถ้ามีมาดูสถิติในการพบเจอกันมาเนี่ย ทั้งดู 2 เกมครับเป็นทางด้านของริวทำได้ดีกว่าครับชนะทั้ง 2 เกมครับแต่ต้องนู่นนะครับต้องย้อนไปเมื่อปี 2009 ครับมันก็หลายปีขึ้นมาอยู่นะครับพี่น้องวันนี้สื่อบางประเทศนะครับผมเองก็ยังเชื่อมั่นครับเขาเปิดมาให้ริว ดูดีกว่าที่ 0.75 ครับผมยังมองเชื่อมั่นว่าทั้ง 2 ทีมครับเป็นทีมที่มีคุณภาพดีครับ 0.75 ผมมองว่าวันนี้นะครับ โอกาสที่จะชนะมันก็ค่อนข้างมีด้วยกันทั้ง 2 ทีมครับลาเวียปาร์คเองก็ไม่ใช่ธรรมดาครับผลงานยอดเยี่ยมร้อนแรงครับทางด้านหลังบ้านมองว่าวันนี้บุกมาไม่น่าแพ้ครับในคู่นี้ครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบเพย์ออฟนัดแรกครับ ผมเองครับโค้ชปื้นครับ อยู่ทางฝั่งของสลาเวียปาร์คดีกว่าครับผู้มาเยือนครับอย่าลืมนะครับ ฝากไว้ด้วยครับพี่ๆเพื่อนๆสลาเวียปาร์คครับคู่นี้บุกมา คู่นี้มีโอกาสเสมอสูงครับเผลอๆสลาเวียปาร์คบุกพลิกชนะได้เลยครับ ก็เป็นแบบนั้นก็ยังมั่นใจครับลักษณะแบบนี้ เชียร์ไปทางด้านของสลาเวียปาร์คครับส่วนท่านใดครับพี่ๆเพื่อนๆครับอยากได้รับทัศนะมากกว่า 1 คู่ ดังนั้นในนี้นะครับก็ตามมาครับแล้วผมจัดให้ครับต้องบอกว่าสวยจัดครับในกลุ่มเยอะแยะมากมายครับตลาดสดสูงแรกสูงหลังมีเพียบครับเชียร์บอลให้สนุกมีความสุขทุกวันครับขอท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ